วิธีเช็คพลอยแท้ด้วยตัวเองทำยังไงมาดูกันครับ ในการเช็คพลอยแท้มีอยู่หลากหลายวิธีมาก หนึ่งในนั้นก็คือการส่องกล้องดูตำหนิในเนื้อพลอยครับ และพลอยแต่ละชนิดเทคนิคในการดูก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคในการดูพลอย sapphire ครับ ในการดูตำหนิในเนื้อพลอย จะต้องใช้ loupe หรือว่ากล้องกำลังขยายสิบเท่า ในการส่องดูเนื้อครับ และสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราต้องจำตำหนิของพลอยที่เป็นเอกลักษณ์ของพลอยแต่ละชนิดให้ได้ และอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ร่วมด้วยครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ในพลอย sapphire ก็จะมีตำหนิอยู่หลายแบบ ยกตัวอย่างเช่นตำหนิแบบเส้นเข็มที่มักจะเห็นเป็นเส้นเข็มเส้นเล็กๆอยู่ในเนื้อพลอย ตำหนิแบบลายนิ้วมือ fingerprint จะเป็นตำหนิที่มีลักษณะคล้ายลายนิ้วมืออยู่ในเนื้อพลอย ตำหนิแบบ growth line ซึ่งเป็นเส้นที่เกิดจากการเติบโตของผลึกพลอยครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรง และมีลักษณะเป็นหกเหลี่ยม หรือในบางเม็ดอาจจะเห็นแค่เป็นบางมุมของหกเหลี่ยมครับ ซึ่งตำหนิก็ยังจะมีอีกหลายแบบครับ คนที่ดูพลอยเก่งๆ ก็มักจะจำตำหนิแบบนี้ได้แม่น ถึงจะดูพลอยได้ออกครับ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ เม็ดนี้เป็นพลอยสีส้ม ซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าก็แยกไม่ออกครับ สีแบบนี้สามารถเป็นพลอยได้หลายชนิดเลย เช่น sapphire spessartite โอปอล วิธีเช็คก็คือลองเอากล้องกำลังขยายสิบเท่าส่องเข้าไปดูที่เนื้อพลอยครับ ในการดูพลอยอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับ ต้องมองหาตำหนิทั่วพลอยว่ามีอะไรบ้าง อย่างเม็ดนี้พลอยค่อนข้างสะอาด แต่ถ้าส่องไปมาและสังเกตดีๆ จะพบตำหนิที่ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งครับ จะเป็นเส้นตรงๆ โดยเส้นตรงนี้ก็เหมือนเป็นเส้นตรงที่หัก ซึ่งถ้าดูดีๆ เส้นตรงที่หักเส้นนี้คือส่วนประกอบของหกเหลี่ยมครับ และใช่ครับ ตำหนิตรงนี้คือตำหนิ growth line เพราะฉะนั้นพลอยเม็ดนี้เราจึงมั่นใจได้ว่าเป็นพลอย sapphire แท้จากธรรมชาติครับ นี่ก็เป็นวิธีการดูแค่อย่างเดียวในการดูพลอย sapphire ครับ จริงๆก็ยังจะมีอีกหลายเทคนิค ซึ่งก็ต้องใช้ประสบการณ์และความรู้ ถ้ามีโอกาสผมจะเอาเทคนิคอื่นๆมาแชร์ให้ฟังครับ คุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ